เดี๋ยวเบิ่งระยะยาวเลยนะ เบิ่งระยะยาวเลยนะที่ว่าไปเตะอยู่สนามหญ้าเทียมเนี่ยเฮ้ยไหม ประเภทเอาภาพดาวเทียมประเภทอบรมกันอยู่บ้านก่อนนะ อบรมอยู่ที่บ้านก่อน แล้วค่อยไปเตะ
แล้วที่นี่เบิ้งดีนะประเทืองการรักเลียนได้ ประเภทผันล่อลิงได้ นะเห็นไหมครับ กูคิดแปลร่อเรือเว่าล่อลิงออกมาวะจำไว้เลยนะ โรงเรียน โรงเรียน เก่งกว่าหมู่ภายในประเทศไทยครับนะ คือยังครูสอนภาษาภาษาไทยนี่ ไม้ฝาด ไม้กวาดกล้วย กูสอนมาเมื่อไรนะการใส่ภาษาไทยนะนนทบุรีบางพูดนะโอ้ยอีหมาสี่คอดแมวเงยเข้าใจไหมนะ
แล้วดูดีๆนะครับ แล้วดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับก่อนที่ผมจะนวดน้ำมันมวยไปเตะนะครับดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับแล้วก็เด็กเมื่อวานซืนนี่แหละเข้าใจหรือเปล่านะ ไอ้ประเภทที่ว่าเก่งๆอยู่สกลนครนะ เข้าใจไหมล่าสุดพนักงานพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์บ้าง บักจุ้ย ไปเตะกันกับกับที่มักซักเข้าใจไหมเด้อ มันมีมันมีดอกจันนะครับเด้อล่าสุดเด้อ ได้ไว้หน่อยแล้วนะเด้อเข้าใจไหมล่าสุดอำเภอเตาง่ายว่าเอาเด็กน้อยมา โอ้ยกระดูกยังมาถึง ที่เกี่ยวเตาง่ายเอาสีวิชามาใส่กันนะเจอบักซักเสียบเอาดอกเดียวอยู่สั่งมั่ง มาเตะเที่ยวเลยเฮ้ย แล้วเอาเด็กน้อยผู้สาวผู้หนึงอี
เอาชัดเจนจำได้ป่ะเฮ้ยตัวจำได้ป่ะเฮ้ยอยู่หน้าบ้านเฮาน่ะ ที่ว่าเขามาบ้านโตนะเฮ้ยเขาจะได้เขามาป่ะเฮ้ยหลังนี้นะ หลังนี้นะ นี่นี่หลังนี้หลังนี้เบิ้งนี่ก้อยคนนี้หลังนี้นะ
นี่เออเอี้ยนี่ลูกผู้ใดสัว ที่กูไปวัดธรรมหาแดนน่ะเออ มาลอกกูเลยกูเป้านั่นเป้านี่นะโอ้ยผู้สาวกับเจ้านะสัวกูแบบซ่อนอย่างนะเออ ก็อย่างนั้นเฮ้ยเด้อเมียกูเฮ็ดงานอยู่ห้องสมุดศูนย์วิทยาเด้อ ไล่เบิ่งได้ได้มันมีอันดับเลยเนี่ยอันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เด้ออันดับที่หนึ่งของโลกอันดับที่สองของโลกอันดับที่สามของโลกว่าเมียกูติดต่อสื่อสารหลายปานใดเด้อ ประเภาชัยเก้า เด้อบอกโคตรเงาของเลยเด้อคุณเตรียมสั่งดีเด้อมาสี่โคตรแม่มึงเอ้ยบอกคุยเอ้ย
ว่าทำไมเฮ้ยสุจิตตาใช่มาสุข อรวรรณพักกุลน่ะของเก่าว่าเราก็เรื่องบ่แต่ความเก่าอยู่หั่นมาสี่โคตรแม่มึงเอ้ย